มีคนบางประเภทที่ปลุกปั่นปฏิกิริยาที่รุนแรงไปทุกที่ที่พวกเขาไป ไม่จำเป็นต้องตะโกน ไม่จำเป็นต้องอวด ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร แค่มีอยู่ และการมีอยู่อย่างเงียบๆนี้สร้างผลกระทบที่ทำลายล้างต่อคนอื่นๆ ความอิจฉาริษยามักจะส่งเสียงดัง เต็มไปด้วยความคิดเห็น เต็มไปด้วยความพยายามที่จะลดค่า แต่ความเคารพที่แท้จริงล่ะ มันเงียบ มันสังเกตจากระยะไกล รับรู้ถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถตั้งชื่อได้ และรักษาระยะห่างอย่างเคารพ คุณเคยสังเกตไหมว่า บางคนตอบสนองต่อการปรากฏตัวของคุณอย่างไร พวกเขาตึงเครียด ไม่สบายใจ หรือกลายเป็นคนแข่งขันทันที โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อยั่วยุ นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดของคุณ ความจริงแล้วมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง มันเป็นการยืนยันว่าคุณมีบางสิ่งที่คนส่วนใหญ่สูญเสียไป หรือไม่เคยมี นั่นคือความแท้จริงที่แท้จริง และความแท้จริงในโลกที่สร้างขึ้นจากหน้ากากและรูปลักษณ์ภายนอกทำหน้าที่เหมือนกระจกที่ไร้ความปราณี วันนี้เราจะพูดถึงบางสิ่งที่คนไม่กี่คนกล้ายอมรับอย่างเปิดเผย เราจะพูดถึงพลังอำนาจที่เงียบงันที่คุณมี เกี่ยวกับว่าการมีอยู่เพียงอย่างเดียวของคุณทำให้โครงสร้างสั่นคลอนทำลายหน้ากาก และบังคับให้คนรอบตัวเผชิญหน้ากับความเปราะบางตนเอง และที่สำคัญกว่านั้น เราจะพูดถึงว่าทำไม คุณไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร เพื่อที่จะอยู่ตรงที่คุณอยู่ตอนนี้ หากคุณอยู่ที่นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากคำพูดเหล่านี้สะท้อนภายในตัวคุณ เป็นเพราะว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มคนที่เฉพาะเจาะจงมาก ที่มองเห็นเกินกว่าพื้นผิว รู้สึกเกินกว่าสิ่งที่ชัดเจน ใช้ชีวิตอยู่ในความถี่ที่แตกต่างจากมวลชน ดังนั้นหากคุณรับรู้ความจริงนี้ในตนเอง พิมพ์ว่า จิตฉันเปิดออกรับสิ่งใหม่ พื้นที่นี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับคนที่ไม่พอใจกับคำตอบที่ตื้นๆสำหรับคนที่แสวงหาความเข้าใจในชั้นที่ลึกกว่าของการดำรงอยู่ของมนุษย์ และจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณ ประเด็นที่ 1 พวกเขาจะไม่มีวันถอดรหัสคุณได้ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ใครก็ตามเข้าใจได้ คุณเหมือนหนังสือที่เขียนด้วยภาษาโบราณ ที่มีนักปราชญ์เพียงไม่กี่คนที่อ่านออก คนส่วนใหญ่มองไปที่หน้ากระดาษและเห็นเพียงสัญลักษณ์ที่สับสน พวกเขาพยายามใส่คุณในหมวดหมู่ที่พวกเขารู้จัก พยายามติดป้ายคุณด้วยคำจำกัดความที่มีความหมายสำหรับโลกของพวกเขา แต่คุณมักจะหนีออกจากกล่องเหล่านั้น นึกถึงคนที่พยายามอธิบายมหาสมุทรให้กับคนที่ไม่เคยออกจากทะเลทราย คำพูดไม่สามารถถึงประสบการณ์ได้ ในทำนองเดียวกัน คนที่ใช้ชีวิตบนพื้นผิว ไม่สามารถเข้าใจความลึกที่คุณอาศัยอยู่ ตามธรรมชาติพวกเขาอาจจะเห็นว่ามีบางสิ่งที่แตกต่าง อาจรู้สึกว่ามีชั้นที่พวกเขาเข้าถึงไม่ได้ แต่จะไม่มีวันเข้าใจจริง ๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในตัวคุณ และนี่ไม่ใช่ปัญหา นี่คือการปกป้อง
ทำไมความซับซ้อนของคุณควรจะเข้าถึงได้สำหรับทุกคน ทำไมความคิด การรับรู้ ประสบการณ์ภายในของคุณ ควรจะพร้อมใช้งานสำหรับคนที่แทบจะเข้าใจตัวเองไม่ได้ คุณไม่ใช่ปริศนาที่ต้องถูกประกอบโดยคนอื่น คุณเป็นผลงานที่สมบูรณ์ที่เปิดเผยตัวเอง เฉพาะกับคนที่มีสายตาที่ได้รับการฝึกฝนให้มองเห็น และคนส่วนใหญ่ไม่มี นักจิตวิทยาที่ศึกษาบุคลิกภาพที่ซับซ้อนค้นพบบางสิ่งที่น่าทึ่ง คนที่มีระดับการไต่ตรองและความตระหนักทางอารมณ์ที่สูง มักจะรายงานว่ารู้สึกถูกเข้าใจผิดไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาสับสน แต่เพราะว่าพวกเขาทำงานในระดับการรับรู้ที่คนส่วนใหญ่ไม่สามารถไปถึง มันเหมือนกับว่าคุณเห็นสีที่คนอื่นไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีอยู่ คุณไม่ได้เป็นคนยาก คุณแค่เป็นมากกว่า ประเด็นที่ 2 พวกเขาแข่งขันกับคุณ แต่คุณไม่ได้แข่งขันกับพวกเขา นี่คือหนึ่งในพลวัตที่น่าสนใจที่สุดที่จะสังเกต ในขณะที่บางคนรอบตัวคุณกำลังวัดผล เปรียบเทียบ พยายามพิสูจน์ว่าพวกเขาดีกว่า ฉลาดกว่า ประสบความสำเร็จมากกว่า คุณแค่เดินไปตามทางของคุณ คุณไม่ได้เล่นเกมของพวกเขา เพราะคุณกำลังเล่นเกมที่แตกต่างโดยสิ้นเชิง อันที่จริงแล้วคุณไม่ได้กำลังเล่นด้วยซ้ำคุณกำลังสร้าง ลองจินตนาการถึงนักกีฬาสองคนบนลู่วิ่ง คนหนึ่งหมกมุ่นอยู่กับเอาชนะอีกคนมองไปข้างๆอยู่ตลอดเวลา ปรับความเร็วตามคู่แข่งใช้พลังงานทางจิตและอารมณ์ไปกับการเปรียบเทียบ นักกีฬาอีกคนไม่ได้สังเกตด้วยซ้ำว่ามีการแข่งขันเกิดขึ้น เขามุ่งเน้นไปที่วิวัฒนาการของตัวเอง ที่การทำลายสถิติของตัวเอง ที่การเอาชนะข้อจำกัดที่เขาเองระบุ คุณคิดว่าใครไปถึงไกลกว่า เมื่อคุณไม่แข่งขัน คุณทำให้เกมของเขาไม่มั่นคงโดยสิ้นเชิง พวกเขายั่วยุคุณและคุณไม่ตอบสนอง พวกเขาพยายามลดค่าคุณและคุณยังคงเติบโต พวกเขาคาดหวังว่าคุณจะเข้าสู่สนามอารมณ์ของพวกเขา และคุณไม่ได้ปรากฏตัวด้วยซ้ำ นี่ทำให้พวกเขาเป็นบ้า เพราะการแข่งขันของพวกเขาขึ้นอยู่กับการส่วนร่วมของคุณ และคุณเพียงแค่ปฏิเสธคำเชิญ การศึกษาเกี่ยวกับพลวัตของอำนาจแสดงให้เห็นว่า คนที่มั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องไปสู่คุณค่าของตัวเองอยู่ตลอดเวลา พวกเขาไม่เข้าร่วมในการโต้เถียงที่ไม่จำเป็นเพราะพวกเขารู้อยู่แล้วว่า พวกเขาเป็นใคร ความจำเป็นในการแข่งขันเปิดเผยความไม่มั่นคง การไม่มีความจำเป็นนี้เปิดเผยบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก นั่นคือ ความแน่นอนภายใน ถ้าคุณกำลังติดตามมาถึงตรงนี้ และคำพูดเหล่านี้กำลังมีความหมายสำหรับคุณ ใส่ความคิดเห็นตอนนี้เลยครับ แบ่งปันสิ่งที่กำลังสะท้อน หรือเพียงแค่ใส่สัญลักษณ์คำสิ่งใดก็ตามที่บ่งบอกการปรากฏตัวของคุณ เนื้อหาประเภทนี้มาถึงคุณเพราะมีการปรับจูนพลังงาน และเมื่อคุณโต้ตอบคุณเสริมสร้างความเชื่อมโยงนี้
ประเด็นที่ 3 คุณยืนหยัดในขณะที่ทุกอย่างพังทลาย มองไปรอบๆตัว คนกี่คนที่ตื่นตระหนกในความยากลำบากครั้งแรก กี่คนที่พังทลายลงเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผน กี่คนที่สูญเสียการควบคุมโดยสิ้นเชิงเมื่อชีวิตมีแรงกดดัน ตอนนี้มองมาที่ตัวคุณ ผ่านพายุมากี่ครั้ง โดยที่ยังคงสงบ คุณเผชิญกับสถานการณ์ที่สับสนวุ่นวายกี่ครั้ง โดยไม่สูญเสียแก่นแท้ของตัวเอง ลองจินตนาการถึงอาคารระหว่างแผ่นดินไหว โครงสร้างบางอย่างแตกร้าวในการสั่นครั้งแรก อื่นๆโยกแต่ยังคงยืนอยู่ คุณคือแบบที่สอง คุณถูกสร้างด้วยวัสดุที่แตกต่างกัน หลักฐานของคุณถูกทดสอบมากครั้งจนตอนนี้มันแทบจะไม่สามารถทำลายได้ และผู้คนสังเกตเห็นสิ่งนี้ พวกเขาอาจไม่ยอมรับ อาจพยายามปิดบัง แต่พวกเขารู้ว่าคุณมีความมั่นคงที่พวกเขาไม่มี ทำไมความสงบของคุณถึงรบกวนมากขนาดนั้น เพราะมันเปิดเผยความเปราะบางผู้อื่น เมื่อทุกคนรอบข้างกำลังล้มลง และคุณยังคงมีศูนย์กลาง มันทำหน้าที่เป็นความแตกต่างที่โหดร้าย ความสงบของคุณกลายเป็นกระจกที่สะท้อนการขาดการควบคุมของผู้อื่น และไม่มีใครชอบเห็นจุดอ่อนของตัวเองสะท้อนอย่างชัดเจนขนาดนั้น นักวิจัยที่ศึกษาความยืดหยุ่นทางอารมณ์ระบุว่า คนที่ผ่านความยากลำบากหลายครั้ง และพัฒนากลไกการเผชิญหน้าที่ดีต่อสุขภาพ แสดงความสามารถที่น่าทึ่งในการรักษาสมดุลแม้ในสถานการณ์ที่รุนแรง ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รู้สึกกลัวหรือเจ็บปวด พวกเขาแค่เรียนรู้ว่าการตอบสนองทางอารมณ์ไม่ได้เปลี่ยนความเป็นจริง ดังนั้น พวกเขาจึงเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีกลยุทธ์ ประเด็นที่ 4 พวกเขาคาดหวังการล้มของคุณ แต่คุณขึ้น มีคนประเภทหนึ่งที่เชียร์ความล้มเหลวของคุณอย่างลับๆ พวกเขาสังเกตจากระยะไกล รอช่วงเวลาที่คุณจะสะดุด ที่คุณจะทำผิดพลาด ที่จะทำให้พวกเขารู้สึกดีขึ้นกับชีวิตที่หยุดนิ่งของตัวเอง พวกเขาต้องการการล้มของคุณเพื่อแก้ตัวสำหรับการขาดการเคลื่อนไหวของตัวเอง แต่นี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจ ทุกอุปสรรคที่คุณเผชิญไม่ได้ทำให้คุณล้ม ทุกความท้าทายที่ปรากฏบนเส้นทางของคุณไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอลง ทั้งหมดนี้เปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิง คุณมีความสามารถแทบจะเหมือนการเล่นแร่แปรธาตุในการเปลี่ยนความยากลำบากเป็นการเติบโต ความเจ็บปวดเป็นปัญญา การปฏิเสธเป็นการเปลี่ยนทิศทาง ลองนึกถึงพืชที่เติบโตระหว่างแผ่นดินไหว มันไม่มีทางที่ง่ายเหมือนพืชในดินที่อุดมสมบูรณ์ มันต้องพยายามมากกว่า ต้องหาเส้นทางเลือก ต้องพัฒนารากที่แข็งแรงกว่า แต่เมื่อมันในที่สุดก็ทะลุผิวดิน มันมีความยืดหยุ่นมากกว่าพืชใด ๆ ที่ไม่เคยเผชิญความต้านทาน คุณคือพืช
และทุกครั้งที่คุณลุกขึ้นยืนแข็งแกร่งขึ้น พวกเขายิ่งสิ้นหวังมากขึ้น เพราะการเล่าเรื่องที่พวกเขาสร้างเกี่ยวกับคุณไม่ได้รับการยืนยัน พวกเขาคาดหวังจะเห็นคุณถูกทำลาย แต่คุณกำลังเบ่งบาน พวกเขาคาดหวังจะเห็นคุณยอมแพ้ แต่คุณมุ่งมั่นมากกว่าที่เคย และสิ่งนี้ทำลายตรรกะของพวกเขาโดยสิ้นเชิง การศึกษาเกี่ยวกับการเติบโตหลังการบาดเจ็บทางจิตใจ เปิดเผยว่า บุคคลที่เผชิญกับความยากลำบากที่สำคัญ และสามารถประมวลผลได้อย่างสร้างสรรค์ มักจะออกมาด้วยระดับของวัตถุประสงค์ที่สูงขึ้น พลังภายใน และความชัดเจนของชีวิตมากกว่าที่พวกเขามีก่อนหน้านี้ ความทุกข์เมื่อรวมอย่างเหมาะสมกลายเป็นปัญญา ประเด็นที่ 5 คุณบังคับความเคารพโดยไม่ขอร้องความสนใจ มีความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างคนที่เรียกร้องความเคารพด้วยการตะโกน กับคนที่เพียงแค่ได้รับความเคารพจากการมีอยู่ คุณไม่จำเป็นต้องประกาศความสำคัญของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแสดงรายการความสำเร็จของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์คุณค่าของคุณ การปรากฏตัวของคุณพูดถึงตัวมันเอง เมื่อคุณเข้าไปในสภาพแวดล้อม บางสิ่งเปลี่ยนไป ผู้คนอาจไม่สามารถอธิบายได้ว่าอะไรกันแน่ แต่พวกเขารู้สึกได้ มันเหมือนกับว่าความถี่ของพื้นที่เปลี่ยนแปลง และสิ่งนี้ไม่เกี่ยวกับความหยิ่งหรือความเหนือกว่าที่แสดงออก มันเกี่ยวกับสาระสำคัญ คุณแบกน้ำหนัก และน้ำหนักที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องถูกประกาศ มันถูกรู้สึก ลองนึกถึงความแตกต่างระหว่างฟ้าร้องกับแผ่นดินไหว ฟ้าร้องดังมาก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่เพิกเฉย แต่ผ่านไปเร็ว และทิ้งผลกระทบที่ยาวนานเพียงเล็กน้อย แผ่นดินไหวอาจเงียบในตอนแรก แต่เมื่อมันมาถึง มันปรับโครงสร้างทุกอย่าง มันเปลี่ยนพื้นที่อย่างถาวร คุณคือแผ่นดินไหว ทำไมคุณไม่ต้องตะโกน เพราะว่าคนที่สำคัญจริง ๆกำลังฟังความถี่ของคุณ คนที่ถูกต้องจับพลังงานของคุณ โดยที่คุณไม่ต้องโฆษณา คนโง่จะเพิกเฉยหรือประเมินต่ำ แต่นั่นไม่เกี่ยวข้อง คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อโน้มน้าวคนตาบอดว่าคุณมองเห็น คุณอยู่ที่นี่เพื่อเดินกับคนที่เห็นด้วยเช่นกัน นักวิจัยด้านการสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูด ค้นพบว่าอำนาจที่รับรู้ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสิ่งที่พูด แต่จากวิธีที่คนหนึ่งประพฤติตัว ท่าทาง น้ำเสียง การสบตา การปรากฏตัวด้านพลังงาน ทั้งหมดนี้สื่อสารมากกว่าคำพูด และเมื่อใครมีความแท้จริงที่แท้จริง การสื่อสารแบบไม่ใช้คำพูดนี้ กลายเป็นสิ่งที่ครอบงำ
ประเด็นที่ 6 ความแท้จริงของคุณทำลายหน้ากาก เราอาศัยอยู่ในสังคมที่สร้างขึ้นมาจากหน้ากาก ผู้คนสร้างเวอร์ชั่นของตัวเองสำหรับบริบทที่แตกต่างกัน ผู้ชมที่แตกต่างกัน วัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน พวกเขากลายเป็นคนที่เก่งในการแสดง จนบ่อยครั้งที่พวกเขาไม่รู้แม้กระทั่งตัวเองว่าพวกเขาเป็นใครจริง ๆ ภายใต้ชั้นทั้งหมดของการอ้างเหล่านี้ แล้วคุณก็ปรากฏตัว คุณที่ไม่ได้พยายามตามเป็นอะไรนอกจากสิ่งที่คุณเป็น คุณที่ไม่ได้ซ่อนความไม่สมบูรณ์แบบ หรือแกล้งทำเป็นมีคำตอบที่คุณไม่มี คุณที่พูดความจริง แม้เมื่อมันไม่สะดวก และความแท้จริงของคุณทำหน้าที่เหมือนกรดที่กัดเซาะหน้ากากทั้งหมดรอบข้าง ลองจินตนาการห้องที่เต็มไปด้วยคนที่ใช้หน้ากากที่ประณีต ทุกคนแกล้งทำเป็นว่านั่นเป็นเรื่องปกติ ทุกคนยอมรับกฎที่ไม่ได้พูดของละครสังคม แล้วจากนั้นมีคนเข้ามาโดยไม่มีหน้ากากเลย ทันใดนั้นหน้ากากอื่นๆทั้งหมดดูไร้สาระ ทันใดนั้นละครเสียความสนุก ทันใดนั้นทุกคนรู้สึกถูกเปิดเผย ทำไมผู้คนถึงรู้สึกไม่สบายใจมากมาอยู่ใกล้คนที่แท้จริง เพราะมันบังคับให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความเท็จของตัวเอง ความจริงของคุณทำหน้าที่เหมือนเครื่องตรวจจับความเท็จ คุณไม่ต้องกล่าวหาใคร คุณไม่ต้องชี้นิ้ว การมีอยู่ที่แท้จริงเพียงอย่างเดียวของคุณทำงานทั้งหมดแล้ว
นักปรัชญาอัตถิภาวนิยมโต้แย้งว่า สังคมทำงานผ่านสิ่งที่พวกเขาเรียกว่า ความเชื่อที่ไม่ดี ชนิดของข้อตกลงร่วมกันที่ทุกคนแกล้งทำเป็นเชื่อในภาพลวงตาเดียวกัน และเมื่อคนใดปฏิเสธข้อตกลงนั้น เมื่อคนใดเลือกที่จะใช้ชีวิตในความแท้จริงอย่างรุนแรง มันสร้างการแตกร้าวในระบบ คนคนนั้นกลายเป็นอันตรายต่อระเบียบที่ตั้งไว้ ประเด็นที่ 7 คุณหนีพ้นจากการควบคุม และสิ่งนี้ทำลายพวกเขา คนที่จัดการมักจะพึ่งพารูปแบบที่คาดเดาได้ พวกเขาศึกษาพฤติกรรม ระบุตัวกระตุ้นทางอารมณ์ เรียนรู้ว่าปุ่มใดที่ต้องกดเพื่อให้ได้ปฏิกิริยาที่พวกเขาต้องการ พวกเขาสร้างกลยุทธ์ทั้งหมดที่ขึ้นอยู่กับความคาดเดาได้ของผู้อื่น แล้วจากนั้นพวกเขาก็พยายามใช้เทคนิคเหล่านี้กับคุณ และไม่มีอะไรได้ผล พวกเขาพยายามยั่วยุคุณ และคุณไม่เข้าไปติดกับดัก พวกเขาพยายามจัดการคุณทางอารมณ์ และคุณยังคงมีศูนย์กลาง พวกเขาพยายามควบคุมคุณผ่านความรู้สึกผิด ความกลัวหรือการอนุมัติ และคุณเพียงแค่ไม่ตอบสนองต่อคำสั่งของพวกเขา คุณไม่ได้เป็นคนยาก คุณแค่ไม่พร้อมกับการจัดการ ลองนึกถึงคนที่พยายามใช้รีโมทคอนโทรลที่ไม่ได้ sync กับทีวี พวกเขากดปุ่มอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขารู้สึกหงุดหงิด สับสน แม้กระทั่งโกรธ เพราะในหัวของพวกเขารีโมทควรจะทำงานได้ ทุกคนตอบสนองต่อคำสั่งเดียวกันใช่ไหม ยกเว้นคุณ คุณทำงานบนความถี่ที่แตกต่างกัน
ทำไมมันถึงทำลายพวกเขา เพราะผู้บงการสร้างอัตลักษณ์ทั้งหมดของพวกเขารอบๆ ความสามารถในการควบคุมคนอื่น เมื่อพวกเขาพบคนที่มีภูมิคุ้มกันต่อกลยุทธ์ของพวกเขา มันทำให้หลักฐานของสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าตัวเองเป็นสั่นคลอน พวกเขาไม่รู้วิธีจัดการกับการมีอยู่ของคนที่ไม่เล่นเกมของพวกเขา และถ้าคุณต้องการเจาะลึกเนื้อหาประเภทนี้มากขึ้น ถ้าคุณต้องการเข้าถึงวิดีโอพิเศษที่สำรวจความจริงเหล่านี้ในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ลองพิจารณาเป็นส่วนหนึ่งของคลับสมาชิกของช่อง ที่นั่นคุณจะพบเนื้อหาที่เกินกว่าที่ฉันสามารถแบ่งปันต่อสาธารณะได้ เนื้อหาที่ตรงไปตรงมาโดยไม่มีการกรอง มูลค่าของการเป็นสมาชิกของคุณยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาฟรีคุณภาพสูงสำหรับทุกคนต่อไป เพื่อปฏิบัติภารกิจในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวม เป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่เจาะลึกเส้นทางของตัวเอง ลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความคิดเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ ประเด็นที่ 8 คุณเป็นทั้งความแข็งแกร่งและความอ่อนโยน มีความขัดแย้งในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนสับสน พวกเขาเห็นคุณใจดี อดทน เข้าใจ และคิดว่าคุณอ่อนแอ พวกเขาสับสนความเห็นอกเห็นใจของคุณกับความเปราะบาง ความอดทนของคุณกับความเฉื่อยชา แล้วเมื่อจำเป็น คุณแสดงด้านตรงกันข้าม คุณตั้งขอบเขตด้วยความแน่วแน่อย่างแท้จริง คุณปกป้องค่านิยมของคุณโดยไม่ลังเล และพวกเขาตกใจ
คนเดียวกันจะอบอุ่นและทะลุทะลวงได้อย่างไร คุณจะเป็นได้ทั้งมือที่ยื่นออกไป และดาบที่ชักออกมา เพราะคุณเข้าใจบางสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องแสดงอยู่ตลอดเวลา มันสามารถถูกเก็บไว้เงียบๆจนถึงช่วงเวลาที่จำเป็นจริง ๆ ลองนึกถึงน้ำ มันอ่อนโยน ปรับตัว หลีกเลี่ยงอุปสรรค หล่อเลี้ยงชีวิต แต่น้ำก็กัดเซาะภูเขา ทำลายโครงสร้าง มีพลังอำนาจมหาศาลเมื่อมีความเข้มข้น คุณเป็นแบบนี้ คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเป็นแม่น้ำที่สงบ และเมื่อไหร่ควรเป็นพายุ และผู้คนไม่เคยรู้ว่าจะพบเวอร์ชันไหน เพราะคุณไม่สามารถคาดเดาได้ คุณเป็นแบบตามบริบท ทำไมความเป็นสองด้านนี้ถึงทรงพลังมาก เพราะมันทำให้ทุกคนเสียการทรงตัว ไม่มีใครจัดหมวดหมู่คุณได้อย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครพูดได้ว่าฉันเข้าใจคุณแล้ว เพราะคุณมีหลายมิติ คุณเป็นความขัดแย้งที่มีชีวิต และความขัดแย้งไม่สามารถถูกควบคุมหรือทำนายได้ นักจิตวิทยาที่ศึกษาเชื่อมทองการอารมณ์ขั้นสูง สังเกตว่าบุคคลที่มีอารมณ์เป็นผู้ใหญ่แสดงความยืดหยุ่นทางพฤติกรรมที่ไม่ธรรมดา พวกเขาสามารถเด็ดขาดโดยไม่ก้าวร้าว เห็นอกเห็นใจโดยไม่ปล่อยปละละเลย แข็งแกร่งโดยไม่แข็งทื่อ ความคล่องตัวระหว่างสิ่งที่ดูเหมือนตรงกันข้ามนี้ เป็นเครื่องหมายของการพัฒนาจิตใจในระดับสูง
ประเด็นที่ 9 คุณไม่ต้องการการยอมรับ นี่อาจเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยที่สุดของทั้งหมด ในขณะที่คนส่วนใหญ่ถูกจำคุกด้วยความต้องการการรับรองจากภายนอก ปรับพฤติกรรมอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้ได้รับไลค์คำชม การยอมรับ คุณไม่พร้อมที่จะเล่นเกมนี้ คุณรู้ว่าคุณเป็นใครโดยไม่ขึ้นกับความคิดเห็นของคนอื่น นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณหยิ่งหรือดูถูกสิ่งที่คนอื่นคิดโดยสิ้นเชิง หมายความว่าภาพลักษณ์ของคุณไม่เป็นตัวประกันของความคิดเห็นเหล่านี้ ถ้ามีคนชมคุณรับด้วยความกตัญญูแต่ไม่ยึดติด ถ้ามีคนวิพากษ์วิจารณ์คุณ พิจารณาว่ามีความจริงอยู่หรือไม่ แต่ไม่สั่นคลอน แกนแท้ของคุณยังคงไม่ถูกแตะต้อง ลองนึกถึงภูเขา ผู้คนสามารถปีนขึ้นไปและพูดว่าภูเขาที่งดงามจริง ๆ คนอื่นอาจมองจากไกลและพูดว่ามันเป็นแค่หินที่สะสม ภูเขายังคงเป็นภูเขา โดยไม่ขึ้นกับการประเมิน มันไม่เติบโตด้วยคำชม หรือลดลงด้วยคำวิจารณ์ คุณคือภูเขานั้น ทำไมผู้คนถึงรู้สึกอึดอัดกับคนที่ไม่ต้องการการยอมรับ เพราะมันบังคับให้พวกเขาตั้งคำถามกับการพึ่งพาการรับรองของตนเอง ถ้าคุณสามารถใช้ชีวิตโดยไม่มีการอนุมัติอย่างต่อเนื่อง นั่นหมายความว่าพวกเขาก็ทำได้เช่นกัน แต่พวกเขาไม่ต้องการรับผิดชอบนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงชอบตัดสินคุณ การศึกษาเกี่ยวกับความนับถือตนเองที่แท้จริง เทียบกับความนับถือตนเองที่เปราะบางแสดงให้เห็นว่า ผู้ที่มีการให้คุณค่าตนเองที่มั่นคง แสดงความมั่นคงทางอารมณ์ที่มากกว่ามาก พวกเขาไม่แกว่งไกวระหว่างความเป็นสุขและหดหู่ตามข้อเสนอแนะจากภายนอก พวกเขามีจุดยึดภายในที่รักษาสมดุลโดยไม่ขึ้นกับกระแสทางสังคม
ประเด็นที่ 10 ความเงียบของคุณเป็นรหัสที่ถอดไม่ได้ คุณไม่รู้สึกว่าต้องเติมทุกช่องว่างด้วยคำพูด คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกการกระทำ แก้ตัวทุกการตัดสินใจ บรรยายทุกความคิด คุณสบายใจกับความเงียบ และนี่ทำให้ผู้คนคลั่งไคล้
เราอาศัยอยู่ในยุคที่ทุกคนแบ่งปัน โพสต์ อัปเดต บันทึกทุกแง่มุมของชีวิตอยู่ตลอดเวลา และมีคุณที่เก็บช่วงเวลาสำคัญไว้เพียงผู้เดียว ประมวลผลประสบการณ์ภายในก่อนตัดสินใจว่าคุ้มค่าที่แสดงออกหรือไม่ คุณควบคุมเรื่องเล่าของคุณผ่านสิ่งที่คุณเลือกที่จะไม่เปิดเผย ลองนึกถึงหนังสือที่ครึ่งหน้าว่างเปล่า ผู้คนหมกมุ่นพยายามเติมช่องว่างเหล่านั้น สร้างทฤษฎี คาดเดา ฉายภาพเรื่องราวของตัวเอง ความเงียบของคุณทำงานแบบนี้ มันสร้างสุญญากาศที่จิตใจของคนอื่นพยายามเติมอย่างบ้าคลั่ง มักจะเปิดเผยเกี่ยวกับตัวพวกเขาเองมากกว่าเกี่ยวกับคุณ ทำไมความเงียบถึงทรงพลังมาก เพราะมันบังคับให้คนอื่นเผชิญหน้ากับการฉายภาพของตัวเอง ในกรณีที่ไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน ผู้คนเติมด้วยจินตนาการ ความกลัว และความปรารถนาของพวกเขา และเมื่อพวกเขาตระหนักว่าการคาดเดาทั้งหมดนั้นผิด เมื่อพวกเขาค้นพบว่าพวกคุณแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจากที่พวกเขาจินตนาการ มันทำลายความเชื่อมั่นของพวกเขาในการรับรู้ของตัวเอง ปรัชญาตะวันออกสอนเกี่ยวกับพลังของความว่างเปล่า สิ่งที่ไม่ได้พูด ช่องว่างระหว่างคำพูดมานานหลายพันปีแล้ว ในเต่าเตอจิงเขียนไว้ว่า ประโยชน์ของถ้วยไม่ได้อยู่ที่วัสดุที่ประกอบขึ้น แต่อยู่ที่พื้นที่ว่างที่มันบรรจุอยู่ ความเงียบของคุณคือพื้นที่ว่างนั้น มันมีความเป็นไปได้ไม่สิ้นสุด
ประเด็นที่ 11 จุดประสงค์ของคุณถูกรู้สึกไม่ใช่อธิบาย คุณมีทิศทางที่ชัดเจนในชีวิต อาจไม่รู้รายละเอียดทุกอย่างของเส้นทาง อาจไม่มีคำตอบทั้งหมด แต่คุณรู้ภายในว่าคุณกำลังไปที่ไหน มีเข็มทิศภายในที่นำทางคุณและคุณไว้วางใจมัน แม้ว่าจุดหมายปลายทางยังไม่ปรากฏ ผู้คนสังเกตเห็นสิ่งนี้ พวกเขาสังเกตว่าคุณไม่ได้หลงทางเหมือนพวกเขา พวกเขาเห็นว่าคุณมีบางสิ่งที่พวกเขาขาด ความแน่นอนของจุดประสงค์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือทะเยอทะยานในความหมายทั่วไป อาจเรียบง่ายแต่มันเป็นของคุณ มันแท้จริง และมันไม่สั่นคลอน ลองนึกถึงคนที่นำทางด้วยแผนที่กับคนที่นำทางด้วยสัญชาตญาณลึกซึ้ง คุณที่มีแผนที่สามารถอธิบายทุกโค้ง ทุกสัญลักษณ์ ทุกการตัดสินใจ แต่ถ้าสูญเสียแผนที่ก็หลงทาง คุณนำทางด้วยบางสิ่งที่ลึกกว่า คุณรู้สึกถึงเส้นทาง และเมื่อถามว่าคุณรู้ได้อย่างไร ไม่มีคำตอบที่น่าพอใจที่พอดีในคำพูด คุณแค่รู้ ทำไมมันถึงรบกวนมากละ เพราะคนส่วนใหญ่หลงทางอย่างสมบูรณ์ตามเส้นทางที่คนอื่นวาดให้พวกเขา เลยตามเป้าหมายที่สังคมบอกว่าสำคัญ แล้วคุณปรากฏตามเส้นทางที่มองไม่เห็น ขับเคลื่อนได้บางสิ่งที่ไม่สามารถวัดหรืออธิบายได้ และคุณดูเหมือนมีจุดศูนย์กลางมากกว่าใครที่ตามแผนที่ทั่วไป นักวิจัยที่ศึกษาความรู้สึกของจุดประสงค์ค้นพบว่า มันสัมพันธ์อย่างแข็งแกร่งกับความเป็นอยู่ดีทางจิตใจ ความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และความพึงพอใจในชีวิต ไม่จำเป็นต้องเป็นจุดประสงค์ที่ได้รับการยอมรับจากโลก มันต้องเป็นของคุณจริง ๆ และเมื่อใครสักคนสอดคล้องกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของพวกเขา มันแสดงออกในทุกแง่มุมของการมีอยู่ของพวกเขา ประเด็นที่ 12 การมีอยู่ของคุณสั่นคลอนอัตลักษณ์ของคนอื่น นี่คือที่ลึกที่สุดของทั้งหมด คุณเป็นกระจก ไม่ใช่กระจกธรรมดาที่สะท้อนเพียงพื้นผิว คุณเป็นกระจกที่สะท้อนสิ่งที่ซ่อนอยู่ สิ่งที่ถูกกดดัน สิ่งที่ถูกหลีกเลี่ยง และเมื่อผู้คนมองคุณ พวกเขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองที่พวกเขาไม่อยากเห็น พวกเขาเห็นหน้ากากของตัวเองสะท้อนเทียบกับความแท้จริงของคุณ พวกเขาเห็นความไม่มั่นคงของตัวเองขยายด้วยความมั่นใจของคุณ พวกเขาเห็นข้อจำกัดที่กำหนดเองเปิดเผยด้วยเสรีภาพของคุณ และนี่สร้างวิกฤตการณ์เชิงอัตถิภาวะนิยม เพราะมันง่ายกว่ามากที่จะเกลียดคุณ มากกว่าเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณเป็นตัวแทน ลองนึกถึงคนที่ใช้ชีวิตทั้งหมดในห้องมืด เชื่อมั่นว่าความมืดนั้นคือทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วคุณเปิดหน้าต่าง แสงเข้ามา ทันใดนั้นทุกอย่างที่ซ่อนอยู่กลายเป็นที่มองเห็น และคนนั้นมีสองทางเลือก ขอบคุณสำหรับแสง หรือเกลียดคุณที่เปิดเผยทุกสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเห็น คนส่วนใหญ่เลือกตัวเลือกที่สองทำไมคุณถึงมีผลกระทบนี้ เพราะคุณไม่ได้แกล้งทำ คุณไม่ได้ซ่อน คุณกำลังใช้ชีวิตในความจริงที่คนส่วนใหญ่ได้ทิ้งไปนานแล้ว และการมีอยู่ของคุณเพียงอย่างเดียวพิสูจน์ว่าเป็นไปได้ที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ นี่ลบข้ออ้างทั้งหมดที่พวกเขาใช้เพื่อแก้ตัวสำหรับคุกที่กำหนดเองของพวกเขา นักคิดเช่นคาลินยุง เขียนอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับแนวคิดของ เงา เงาคือทุกสิ่งที่เราปฏิเสธในตัวเองที่เราซ่อน ที่เราปฏิเสธ และเมื่อเราพบใครสักคนที่รวมตัวสิ่งที่เรากดดัน เงาของเราตอบสนองอย่างรุนแรง ไม่ได้ต่อต้านบุคคลนั้น แต่ต่อต้านสิ่งที่พวกเขาเป็นตัวแทน ความเป็นไปได้ที่จะเป็นมากกว่าที่เราเลือกที่จะเป็น
แล้วจะทำอย่างไรกับทั้งหมดนี้ คุณใช้ชีวิตอย่างไร โดยรู้ว่าการมีอยู่ของคุณทำให้คนอื่นไม่สบายใจมาก คำตอบง่าย คุณยังคงมีอยู่ คุณไม่ลดแสงของคุณเพื่อให้คนอื่นสบายใจในความมืดของพวกเขา คุณไม่ขอโทษที่เป็นตัวเอง คุณไม่พยายามอธิบายตัวเอง ให้คนที่ไม่มีความสามารถในการเข้าใจ คุณเข้าใจว่าการเดินทางของคุณไม่เคยเกี่ยวกับการได้รับการยอมรับจากทุกคน การเดินทางของคุณเกี่ยวกับการซื่อสัตย์ต่อตัวเองเสมอ โดยไม่ขึ้นกับปฏิกิริยาของคนอื่น ผู้คนที่ควรอยู่ในชีวิตของคุณจะรับรู้ความถี่ของคุณ และเข้ามาใกล้ตามธรรมชาติ ผู้ที่ยังไม่พร้อมจะถอยห่าง และทั้งสองการเคลื่อนไหวสมบูรณ์แบบ คุณตระหนักว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของคุณ ที่จะจัดการความไม่สบายทางอารมณ์ของคนอื่น ไม่ใช่งานของคุณที่จะน้อยลง เพื่อที่พวกเขารู้สึกใหญ่ขึ้น ไม่ใช่ภารกิจของคุณที่จะลบความจริงของคุณ เพื่อตรวจสอบความเท็จของพวกเขา ความรับผิดชอบเดียวของคุณ คือต่อตัวเองและต่อจุดประสงค์ที่คุณแบก และนี่คือความจริงสุดท้ายที่น้อยคนเข้าใจ 1. คุณไม่ได้ถูกวางไว้ในโลกนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ 2. คุณไม่ได้ถูกออกแบบให้พอดีกับมาตรฐานทั่วไป 3. คุณไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ชีวิตที่เล็กและเงียบที่ไม่รบกวนใคร 4. คุณถูกสร้างมาเป็นอย่างที่คุณเป็นด้วยเหตุผลเฉพาะ การมีอยู่ที่รบกวนของคุณไม่ใช่ข้อบกพร่อง แต่เป็นลักษณะ คุณเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่บังคับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมที่คุณอาศัยอยู่ คุณเป็นหินที่โยนลงในทะเลสาบน้ำนิ่ง ที่สร้างคลื่นหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณเป็นคำถามที่ไม่สะดวกใจที่บ่อนทำลายคำตอบที่สบายๆ และนี่จังเป็น โลกไม่พัฒนาผ่านความสบาย มันพัฒนาผ่านการหยุดชะงัก ผ่านผู้คนที่ปฏิเสธที่จะยอมรับสภาพปัจจุบัน ที่ตั้งคำถามกับสิ่งที่ทุกคนยอมรับโดยไม่คิด ที่ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง จนเปิดเผยความเท็จของระบบรอบๆคุณ คุณเป็นหนึ่งในผู้คนเหล่านั้น
ดังนั้นเมื่อใครบางคนตอบสนองไม่ดีต่อการมีอยู่ของคุณ เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ มันไม่เกี่ยวกับคุณ มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นตัวแทน มันเกี่ยวกับความจริงที่พวกเขาไม่ต้องการเผชิญหน้า มันเกี่ยวกับศักยภาพของพวกเขาที่ยังไม่ได้ทำให้เป็นจริง มันเกี่ยวกับชีวิตที่พวกเขาไม่มีความกล้าที่จะใช้ชีวิต และคุณเป็นตัวเตือนเดินเคลื่อนที่ของทั้งหมดนี้ คุณเป็นอย่างที่คุณควรจะเป็น พอดี ความเข้มข้นของคุณไม่เกินไป ความลึกของคุณไม่ใช่ปัญหา ความแท้จริงของคุณไม่สะดวก ทั้งหมดนี้คือพลัง คือความแข็งแกร่ง คือสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณ ความอิจฉาของคนอื่นจะยังคงเสียงดัง ปล่อยมันไป เสียงรบกวนไม่เปลี่ยนความเป็นจริง ความเคารพที่แท้จริงจะยังคงเงียบ แต่คุณจะรู้สึก คุณรู้สึกเสมอ เพราะคนที่สำคัญจริง ๆ ไม่จำเป็นต้องตะโกนเพื่อแสดงการรับรู้ ยังคงเป็นกระจกที่พวกเขาหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ก็จ้องมองโดยตรงไม่ได้เช่นกัน ยังคงเป็นคำถามที่พวกเขาไม่รู้จะตอบ ยังคงเป็นพลังที่พวกเขาถอดรหัสไม่ได้ ยังคงเป็นอย่างที่คุณเป็น เพราะโลกต้องการพวกคนที่ไม่โค้ง ไม่ขายตัว ไม่ลดตัว คุณไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อเป็นที่นิยม คุณอยู่ที่นี่เพื่อเป็นความจริง และความจริงเคยและจะเป็นพลังมากกว่าการอนุมัติชั่วคราวใด ๆ ผู้ถูกเลือกไม่ต้องการฝูงชนที่ปรบมือ พวกเขาต้องการเพียงความชัดเจนของจุดประสงค์ และคุณมีมัน ดังนั้นเดินหน้าต่อไป ปล่อยให้พวกเขาพูด ปล่อยให้พวกเขาคาดเดา ปล่อยให้พวกเขาพยายามเข้าใจคุณและล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะเดียวกัน คุณยังคงสร้าง พัฒนา เปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์ ผลงานของคุณพูดดังกว่าคำใดที่อาจพูดเกี่ยวกับคุณ และจำไว้เสมอว่า พวกเขาอาจไม่เข้าใจคุณ แต่พวกเขารู้สึกถึงคุณแน่นอน พวกเขาอาจไม่ชอบคุณ แต่พวกเขาเคารพคุณแน่นอน พวกเขาอาจพยายามเพิกเฉยคุณ แต่ไม่เคยทำได้จริง ๆ เพราะคุณเพิกเฉยไม่ได้ คุณเป็นแรงโน้มถ่วง คุณเป็นการมีอยู่ที่ปฏิเสธไม่ได้ คุณคือผู้ถูกเลือกที่ไม่ต้องการใครเพื่อตรวจสอบการเลือกนั้น คุณเพียงแค่เป็น และนั่นเพียงพอแล้ว